เลยปุ๊
เอาทำยังไงทำให้ตาดูทำให้ตาดูหน่อยทำให้ตาดูตาทำไม่เป็น เอาคนละอันเลยเหรอ เอาคนละอัน
ตาไป 4 ขวดนะ ที่ยังไม่ใช้เอาไป
ข้างในสอง
เออ อันนี้คือเอาใหม่ใช่ไหม
โอ้ยไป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 
แพมเพิร์สกี่อัน แพมเพิร์สจักอัน
ฉันเปิดหก เสือผ่าสอง นม12นม14
หนูจะไปไหนลูก วันนี้หนูจะไปไหน <laughs> ไปในเซเว่นนี่แหละ <laughs> สวัสดีค่ะคุณเพชรา สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีแม่ฤดี <laughs> แม่อยู่เจ้าไปเจ้าน้ำหาข่อยเห็นเหรอวะ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป คุณเจ้าของช่อง <laughs> เจ้าของช่องสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ <laughs>
มาเร็ว
กำลังเห่าเลยไอ้งอน
ทำอย่างนี้ไหมปล่อยปล่อยปล่อยเพชรทำอย่างนี้กดลงอย่างนี้
ไปแล้ว
แล้วก็ปล่อย
เป็นเช้าแล้วพี่น้อง
<laughs> ปล่อย ปล่อยทีนี้ก็ปล่อย คว่ำเลย
เสียงดัง
คว่ำเลย
เสียงดังฟังชัด
มาเอามาชนกันเร็ว มาชนกันเร็ว
แจ่มบ่ค่ะโทรศัพท์
เอามาปล่อย เอามาปล่อย ให้เพชรไปทำตาจะเป็นคนปล่อยเอามา โอ้เข้าไปแล้วหนึ่ง
คุณสักครสวัสดีค่ะคุณสมโพธค่ะ
เอา
สวัสดีแฟนคลับตาเล่นะคะ มาไลฟ์ให้ หายคิดถึงนิดนึง บางคนก็ถามหาไลฟ์ให้หน่อยให้ดูหน่อยคิดถึงเต้าแฝด คือกันบ่มึงเจ้าวะ
เจอ
คนคนเดียวกันเลยนะ ใส่ชุดแล้วก็ทำผมเหมือนกัน เห็นไหม ยายเปียผมให้เหมือนกัน ใส่ชุดเหมือนกัน
ให้พี่พลอยอันหนึ่ง มาปล่อยมาปล่อยมา ชับยกมือขึ้น
หนึ่งสองเอ้ยไปแล้ว <laughs> ชนขาพี่พลอยโอ้ยโอ้ยจน หนูกัดอะไรอะลูกหนูกัดอะไรคะ มือ
ไปแล้วนอนหลัง
ต้องหากิ๊บปักผมมึงนี่ขึ้นเนาะ
ไปแล้ว
ย้ายไปหาซอกกิ๊บให้กันนะ
กระโปรงมันอยู่อย่างนี้เลย มันทรงมันอย่างนี้
ไม่เสื้อ
กระโปรงมันทรงอย่างนี้น่ารักมากเลย นี่ <laughs> หางไว้ เอามันเป็นกางเกงเหรอลูก
ไม่ได้
มันเป็นกางเกงไหนตาดูสิ เอามือดีๆไปมุนเยเล่ได้บ้าง โอ้พอดีมือเจ้าของคมใส่แบบข้างห้องไหม นี่คือเถอะนะเดี๋ยวมันก็หนีบอีกคอยดูเดี๋ยวมันก็หนีบอีกเดี๋ยวคอยดู ขาเป็นไร เอาไปกัดตีนเจ้าของยังไง แล้วนี่ก็ไอ้ถึงเงินตาคือว่าถึง เอาครับ ไม่ถึง การอันนี้ถึง เอาทำให้ตาดูหน่อยเอามันก็ถึงว่ะ ไม่ถึง
อ้ายบ่สู้
ไม่เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาท่าใหม่เอาท่าใหม่เอาท่าใหม่ท่าใหม่ท่าใหม่อ่ะ จับหัวไม่ติดอ่ะจับหัวไม่ติดอ่ะจับตรงนี้เอา มึงจะไปขี้ข้อทางไหน
บ่อนุญาตให้จีบ
เอา เขาถึงนางยังสี่แม่ลูกพี่ โอ้ เอาตอนนี้เอาเดี๋ยวเปลี่ยนกลับนี่มัน เอากูเลยตัวแตกกูเลยตัวแตก
2 ทุ่มแล้วนะใช่ไหม2 ทุ่มยัง อันนี้เน่าแล้วนี่
โอ้
อันนี้เน่าแล้ว
เอา เอาเอา
อันนี้ก็เน่าแล้ว
เอา เอาเอา ไม่ตุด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  เหยียบเหยียบเหยียบเออเหยียบเหยียบเหยียบ
เอาไหม
เหยียบขาเหยียบขา
จานป๋า
เหยียบขาดีดีดี
มันต้องขึ้นมาเลยยายให้มันต้องขึ้นมา ไป ไป ให้มันเปื้อนนะ
จะปูใส่ไหมเนี่ย เอาเลยสองข้างเลยสองข้างไหม อะไรจะขี้คว้า โอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่ลูกยาย
เออ
มักอะไรนะสตรอเบอรี่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่
บลูเบอร์รี่บ่แม่น
อ่ะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
บลูเบอร์รี่บ่
มันมีเดี๋ยว อ่า ไม่ใช่สตรอเบอรี่มันอีกแบบนึงอันนี้คือ
บลูเบอร์รี่บ่แม่นบ่ มันเป็นเบอร์รี่มันแบบเดียวจะเป็น
อืม
บ่แม่นบลูเบอร์รี่มันจะเป็นอันนั้นลูกอันนั้น
อร่อยไหมเพชร อย่าเลอะนะ
เดี๋ยวเบิ่ง
จะไปแล้ว
อย่างเลดี้เนี่ย